สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าในเพจทุกท่านพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับนุ่นจัดให้อีกแล้วค่ะ หายไปนานเลยใครคิดถึงกันบ้างคะ วันนี้เอา Toyota 4 ประตูมาเปิดราคาให้นะคะค่ะวันนี้มีทั้งตัวมิดค่ะ มีทั้งตัว Rocco นะคะ มีทั้งตัวเตี้ยอยากได้ตัวไหนบอกได้เลย สีแปลกตาราคาไม่แปลกใจต้องเป็น Rocco นะคะ ส่วนสีที่แบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่ารู้สึกว่าขับในท้องถนนเนี่ยค่ะ เท่แน่นอนก็คือพวกสีบรอนซ์สีเงินสีขาวนะคะ มีให้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูกันที่คันแรกเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไม่ได้เจอกันนาน ก็อยากจะให้มาดูคันแรก คันแรกมันออกเป็นสีเหมือนกับสีเขียวเลยใช่ไหมคะ เขียวเนาะ เขียวหรือน้ำตาลเหมือนเขียวเขียวนะคะ คันแรกเป็น Toyota Rocco 4 ประตูค่ะ คันนี้ปี 2565 เกียร์ออโต้ค่ะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีคนแก่เด็กหรือใครก็ขับได้ คันนี้ 76,051 กิโลเมตรค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,393 ซีซีค่ะ กระจังหน้าพี่ Rocco เขาดูเท่ดูแต่งมาดูดีของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นสีดำตัดกับสี silver แบบนี้นะคะ ตัวไฟซ้ายขวาตกแต่งมาแบบเก๋ๆแบบเท่ๆเลย มีตัวปั๊มนูนขึ้นมาให้ 2 ตัวอย่างนี้นะคะทำให้ไฟเขาดูมีอะไรมากขึ้นดูไม่เรียบเกินไปนะคะ ดูโก้เก๋มีชาติตระกูลเลยทีเดียวนะคะสำหรับไฟข้างล่าง 2 ดวงมีให้นะคะ คันนี้นะคะ ซุ้มล้อใหญ่ตะโกน ซุ้มล้อเป็นแบบคล้ายๆสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ลูกค้าทำให้ตัวล้อดูโปร่งดูโล่งขึ้นมาค่ะ ตัวแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานแล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นแม็กของ Toyota เป็นแม็กสวยๆคล้ายๆตัวมิดเลยเนาะตัว Rocco แม็กสวยๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เป็นยางใหม่ให้แล้วนะคะ ยางของดีสโตนทั้ง 4 เส้น ตกแต่งมาให้ครบพร้อมมีทั้งคิ้วกันศาสตร์ประตูมีทั้งบันไดข้างนะคะ แล้วก็ roll bar ข้างหลังก็มีให้นะ คันนี้มือจับเป็นสีดำนะ ตัวข้างในของรถนะคะ เบาะเขาเป็นเบาะผ้า เอ้ย เป็นเบาะหนัง โทษทีลูกค้า คันนี้เป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะหนัง ซึ่งเบาะหนังเนี่ยความสะดวกสบายของเขาคือทำความสะอาดง่ายมากๆ ไม่ว่าจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนนะ เขากินขนมหก เขากินอะไรหกเนาะ เช็ดทำความสะอาดง่ายมากๆ มันจะไม่เข้าไปในตัวเบาะนะคะ ลูกค้า แล้ว Rocco คันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction ทั้งด้านซ้ายและขวามือนะคะ ลูกค้า ความพิเศษของเขาคือเขามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะ หน้าจอ touch screen ใหญ่ๆแบบนี้แล้วมีกล้องถอยหลังสะดวกสบายในการถอยจอด หรือว่าถอยหลังไปไหนมาไหนสะดวกมากๆ คันนี้เป็น passenger airbag คู่หน้านะคะ ความปลอดภัยมีให้ครบทุกฟังก์ชัน แล้วก็นาฬิกาและวันที่เป็นดิจิตอลค่ะลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องมานั่งนับดูนะว่านี่กี่โมงแล้วตัวเลขโชว์ขึ้นบนหน้าปัดเลยทีเดียวค่ะ ข้างล่างมีแผงควบคุมแอร์ให้นะคะ กดสบายๆตรงนี้เลย ลดแอร์เพิ่มแอร์นะคะ ลูกค้า แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยความเย็นเท่าไหร่ปรับได้หมด ข้างล่างเสียบชาร์จ USB ได้ตรงนี้นะ ถ้าใครใช้ iPhone Oppo หรือแม้กระทั่งค่ายอื่นๆนะคะ สามารถเสียบชาร์จได้ตรงนี้แต่ต้องใช้หัว USB นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายแน่นอนเกียร์ออโต้นะสำหรับใครเพิ่งหัดขับรถใหม่ๆนะ ต้องมีรถเกียร์ออโต้สักคันนะคะ เอาไว้ขับกันเลยทีเดียว ข้างหลังค่ะ ข้างหลังเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะ ที่นั่งทั้งข้างหลังเนี่ยคือมีความโอ่โถงกว้างสบายสวยมากๆ ความพิเศษเขาคือมีแอร์ให้อยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าแอร์ข้างหน้าคนขับซ้ายขวาเอาไปแล้ว ข้างหลังเรามีแอร์ให้ของคุณที่ร้อนๆที่ร้อนนะคะแอร์มีให้นะ แล้วก็มีช่องแขวนของให้ตรงนี้ด้วยเผื่อเป็นถุงขยะเนาะเผื่อเราไปที่ไหนไกลๆ เราไม่ได้มีขยะอยู่บนรถเพราะว่ามันเคืองนะคะ ลูกค้าก็ เอาถุงพลาสติกแขวนตรงนี้นะ ไว้ทิ้งโน่นทิ้งนี่หรือจะแขวนน้ำแขวนอะไรก็ได้นะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมากๆคันนี้กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องหมุนนะไม่เมื่อยมือ แล้วก็ roll bar ใหญ่ตะโกน roll bar ที่มากับตัวรถเขาเลยเนี่ยเป็น roll bar เท่ๆเก๋ๆให้เลย roll bar แพงๆให้เลยดูหรูดูแพงดูมีชาติตระกูล กล้องหลังอยู่ตรงนี้นะคะ ในสำหรับของ Rocco นะคะ มีกล้องหลังให้ตรงนี้นะคะ แผงจับเปิดปิดหลังรถนะคะ ดูเท่ๆเลยนะ ไฟเบรกมีให้รอบทิศทางเลย เห็นส่องสว่างยามค่ำคืนนะ คันนี้เลขทะเบียนสวยด้วยกบ 2022 กาฬสินธุ์โอ้โห ไม่ต้องไปซื้อเลขทะเบียนสวยที่ไหน เพราะเลขทะเบียนเขาสวยให้อยู่แล้วนะคะ คันนี้สำหรับค้ำท้ายของเขาปีนขึ้นปีนลงได้สะดวกนะคะ ปีนให้ดู รับน้ำหนักได้สูงมากๆ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆ เราปีนขึ้นปีนลงไม่ว่าจะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ปีนขึ้นปีนลงได้สบายนะ เพราะไม่ได้แต่งเป็นค้ำท้ายแบบเท่ๆมา แต่เป็นค้ำท้ายที่ใช้งานได้จริงค่ะ อยากให้เอาไปดูสติกเกอร์ Rocco รอบคันที่เขาแปะมาสติกเกอร์เขาสวยๆจากโรงงานเลยเห็นไหม Rocco Super Flex Suspension เห็นไหมคะ ความสติกเกอร์ของเขาเป็นสีดำเนาะตัดกับตัวรถสีเขียวได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ นุ่นชอบความ roll bar ชอบความแบบ ซุ้มล้อชอบทุกอย่างของเขามากเลยจริงๆ แค่คำว่า Rocco เนี่ย ใครเห็นใครก็รู้แล้วนะว่าพี่ขับ Rocco มันเท่มากๆจริงๆ คันนี้เปิดราคาดีๆให้นะคะ ไม่แพงเลย 830,000 บาท ถ้าใครอยากได้ Rocco เกียร์ออโต้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่ 0858858495 หรือ Line ที่ KNGC 888 ค่ะ แอดไลน์เข้ามาได้ที่ KNGC 888 นะ หรือ 0858858495 นุ่นมีหลายสาขานะลูกค้ามีทั้งกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น บ้านสะอาด ขอนแก่นมะลิวัน แล้วก็บ้านไผ่นะคะ ถ้าเกิดใครสะดวกสาขาไหนนะคะ เข้าไปสาขานั้นได้เลยนะ หรืออยากจะให้เราเอารถไปให้ดูที่บ้าน อยากให้ไปทำสัญญาให้ที่บ้าน ทางกาฬสินธุ์ง่วนเชียงมีบริการให้นะคะ ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนเราดูแลให้ท่านดุจญาติมิตรค่ะ ต่อมาค่ะ Toyota Revo 4 ประตูปี 67 ค่ะ คันนี้ไมล์เพียง 35,996 กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ 4 สูบ 2,393 ซีซี คันนี้เป็นสีออกเทาดำนะ กระจังหน้าเขาก็สวยๆเลยนะคะ เป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ สีเทา สีดำ สี silver ตัดกันมาอย่างลงตัวไฟตกแต่งมาให้เท่ๆ ดูดีมีชาติตระกูลแบบนี้เลยนะ เป็นรถตัวยกสูง คือตัวยกสูงความดีของเขาก็คือสามารถลุยน้ำลุยฟ้าลุยฝนลุยอะไรได้หมด ตัวนี้เป็นตัวมิดนะ ล้อตัวมิดสวยๆเท่ๆพี่ดูเลยค่ะ คันนี้นะ เห็นไหมว่าเป็น แม็กเดิมจากโรงงานเนาะแม็กตัวมิดเขาจะดูเท่ดูเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ซึ่งดูแล้วก็รู้เลยว่ารถพี่เป็นตัวมิดนะพี่ได้ตัวเทพไปเลยนะคะคันนี้เป็นยางของ Bridgestone นะยางดีทั้ง 4 เส้นค่ะ กระจกซ้ายขวาเป็นสี silver นะคะ ตกแต่งมาให้มันโดดออกมาจากรถนิดนึง แล้วก็ตัวคิ้วกันสาดประตูตัวบันไดข้างก็มีให้ค่ะ ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังค่ะ เป็นเบาะหนังเรียบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังเรียบๆเลยสีดำนะคะ ดูดีมากๆทำความสะอาดง่ายมากๆ และพวงมาลัยของเขานะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction ทางด้านซ้ายและขวาโทรเข้าโทรออกระบบบลูทูธได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับได้จากตรงพวงมาลัยเลย ไม่ต้องเสียเวลาเหลือบตามากดตรงหน้าจอใหญ่ ๆ ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นหน้าจอ touch screen ใหญ่ ๆ เลยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ สามารถเสียบชาร์จ USB ได้เช่นกันค่ะ ตัวแผงควบคุมแอร์จะเป็นระบบดิจิตอลกดตรงนี้นะคะ ดูไฮโซไหมดูไฮโซมากเลยจะบอกให้ แล้วก็ตัววันที่และเวลาเป็นแบบดิจิตอลนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครอยากได้ตัวมิดแล้วราคาเบาๆเบากว่า คันเมื่อกี้นะ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ครบเลยค่ะ แล้วก็ตัวกระบะท้ายของเขาเป็นของโตโยต้ามาจากโรงงานเลยนะ กระบะท้ายสวยๆเลยนะ เป็นรถเดิมๆ รถดีๆ รถที่แบบ ไม่โดนชนหนักแน่นอนนะคะ รถแบบ คือต้องบอกว่าสภาพที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงเลือกมาเนี่ย รถไม่ถูกชนหนัก รถเป็นรถสภาพสวยสภาพนางฟ้าจริง ๆ รถคือแบบพี่มาดูได้เลยว่าความเดิมของเขาเดิมจริง ๆ ไม่โดนข้าง ไม่โดนหน้า ไม่โดนท้ายไม่แบบ คือแบบมันอาจจะมีแบบถลอกบ้างตามกาลเวลาเนาะสีอ่ะ ถ้าอันไหนที่แบบสีไม่สวยอ่ะ ไปทำสีให้ใหม่นะ กว่าจะออกมาเป็นรถแต่ละคันให้พี่ๆเนี่ย ทั้งทำสีซักเบาะฟอกเบาะนะคะทำการชงรถให้พี่ๆรถหอมกว่าจะออกไปเนี่ย เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยทุกอย่างครบพร้อมมีกล้องถอยหลังให้นะคะคันนี้มือจับนะคะ โอ้วันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะ มือจับนะคะ เวลาเปิดปิดเป็นสี silver นะคะ สวยๆเลยเด่นๆเลยค่ะโตโยต้าคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆ ถึงจะเป็นเกียร์ manual ใครขับเกียร์ manual เป็นรีบมาจัดไปเลยตัวมิดตัวนี้นะคะ ไฟเบรกสวยๆเลยค่ะ ดูรอบคันกันอีกทีนะคะ ดูรอบคันกันอีกที รอบคันของคันนี้นะคะ ซุ้มล้อใหญ่ตะโกนเหมือนตัวที่แล้วที่นุ่นพูดไปเลยนะคะ เหมือน Rocco เลยซุ้มล้อใหญ่เหมือน Rocco แต่แค่ตัวนี้เป็นตัวมิดและราคาเบากว่า แต่ปีใหม่กว่านะเขาบอกเลย คันเมื่อกี้ Rocco ปี 65 803,000เนาะแต่คันนี้เป็นตัวมิด4ประตูปี 67 คันนี้ขายเพียง 720,000 บาทค่ะ ถ้าพี่ๆอยากได้ 720,000 บาทคันนี้รับไปค่ะ สวยจริงๆ บอกเลยว่าเอามาเปิดให้แต่ละคันเนี่ยราคาแทบจะไม่ได้กำไรอยู่แล้วนะ ราคาเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลย ต่อไป Toyota Revo 4 ประตูเครื่อง 2004 ปี 63 ไมล์ 2,619 กิโลเมตร เฮ้ย ไมล์น้อย ไมล์น้อยจริง ไมล์20,000 กว่านี่คือจะหาได้ที่ไหน เหมือนรถ test drive เลยลูกค้าปี 63 ใช้ไปแค่ 20,000 กว่ากิโลแปลว่าคนที่เอาไปเนี่ยเขาไม่ค่อยขับเลย ส่วนใหญ่จะจอดน้องเขาไว้นะ สภาพน้องเขาดี คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีค่ะ กระจังหน้าจะต่างกับ 2 คันเมื่อกี้นะ กระจังหน้าเขาจะเป็นคล้ายๆรังผึ้งแบบนี้ค่ะ กระจังหน้ารังผึ้งเท่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวขอบสีดำนะคะ ตัดกับตัวสี silver ตัวไฟเขามีความแบบไฟเรียงตรงนี้ให้ดูเห็นไหมความเท่ๆคือมีไฟเรียงตรงนี้มานะ แล้วก็มีไฟบิ๊กเบิ้มใหญ่ๆอยู่ตรงข้างล่าง คือแบบ เขาคิดมาดีแล้วนะ ว่ากระจังหน้าแบบนี้คือลูกค้าต้องชอบ ลูกค้าต้องใช่ อันนี้ต้องใช่ต้องเอาไปเลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานทั้ง 4 เส้นนะคะ ขอดูยางนิดนึง ยางเป็นของ Bridgestone ค่ะ ยางเป็นของ Bridgestone นะ เป็นยางสวยๆดีๆเลยนะคะ ใครชอบความนุ่มนวลของยาง ชอบความเท่ของยาง ชอบความคงทนของยาง คันนี้เป็น Bridgestone ให้แล้วค่ะ ถึงคันนี้จะไม่มีคิ้วกันสาดประตูแต่มีบันไดข้างให้นะ ลูกค้า ขายทุกอย่างแหละ อะไรที่เป็นรถบอกว่าดีหมด เพราะว่ามันดีจริงๆ เข้ามาตัวรถนี่คือกลิ่นหอมสะอาดเลย เพราะซักเบาะซักพรมอะไรให้เรียบร้อยนะ ตัวเบาะคันนี้ไม่ใช่เบาะหนังแต่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แต่มีลายริ้วๆในตัวโชว์เห็นความแบบ ถ้าลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆ ไม่รู้ตรงกล้องจะเห็นไหมมันจะเป็นทั้งสีดำแบบเหลือบๆสีเงิน คือแบบเบาะเขามีความแบบมีมิติอะค่ะลูกค้ามันไม่ใช่เป็นสีดำล้วนๆอย่างเดียวเนาะด้วยความตกแต่งได้สีขาวเบาะมีความเหลือบๆนี่คือดูหรูมากๆคันนี้พวงมาลัย multifunction จะมีด้านซ้ายด้านเดียวนะ ปรับเสียงลดเสียงได้ตรงนี้นะคะ โทรเข้าโทรออกได้มีปุ่มกดให้นะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen อันนี้สามารถใส่ CD ได้ด้วยสำหรับพี่ๆใครยุค 80 ยุค 90 นะ ยุคเดียวกับนุ่นเนี่ย ฟัง CD อยู่คันนี้ตอบโจทย์นะ ฟัง USB ก็ได้ฟัง CD ก็ได้ระบบ Passenger คู่หน้าครบพร้อม หน้าจอนาฬิกาและวันที่ดิจิตอลนะ ลูกค้า แต่แผงควบคุมแอร์ไม่ใช่ดิจิตอลนะหมุนเอาระบบมือหมุน เราก็ต้องไม่ขี้เกียจนะ เราต้องขยันบ้างเราหมุนไปหมุนมาบ้างนะคะ ลูกค้าค่ะ เราจะได้ไม่เบื่อเนาะสมมติอยากปรับแอร์นะ ที่เสียบชาร์จ USB อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นเกียร์ manual ค่ะ เป็นเกียร์ manual ใครขับไม่ได้ไปฝึกขับ ใครขับได้อยู่แล้วก็ต้องมาซื้อไปเป็นไงล่ะ ขายของตลอด คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วย คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ใครที่ถอยจอดเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มีกล้องถอยหลังมันจะดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเอาไปค่ะ คันนี้เป็น Hilux ตัว E ค่ะ Revo ตัว E นะ 4 ประตูค่ะ ค้ำท้ายบิ๊กเบิ้มใหญ่ตะโกน ค้ำท้ายสีดำตัดกับตัวรถสี บรอนซ์เงินสวยมากๆ โอ้โห เป็น4คูณ4ที่ใช่ค่ะ คันนี้นะ เป็นตัวสูงที่ใช่เลยต้องเอาไปนะ ลูกค้ารอบคันคือสีสวยหมด เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ทุกคันนะใช้งานได้ยาวไป แล้วราคาไม่แรงเลยจากคันแรก 803,000 คันที่ 2 720,000 คันนี้เพียง 640,000 บาท ถ้าใครมีงบจำกัดนะมาเอาประมาณนี้ไปก็ได้ 640,000 บาทค่ะสำหรับคันที่ 3 มาเรามาคันที่ 4 คันที่ 3 ว่าถูกแล้วคันที่ 4 ถูกลงไปอีก คันนี้เป็นปี 2019 Toyota Revo 4 ประตู เลขไมล์ 78,919 กิโลเมตร เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี เช่นเดียวกันกระจังหน้าคล้ายตัวแบบนั้นเลยนะคะ เป็นคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ตัวไฟจะต่างกันนิดนึง ตัวไฟคันโน้นเขาจะเล่นไฟข้างบนตรงนี้เนาะเป็นแถบนะ แต่คันนี้ไม่มีนะคะ คันนี้จะเป็นไฟโตๆบิ๊กเบิ้มใหญ่ๆอย่างนี้เลย ไม่มีไฟแถบข้างบนแต่งมาเนาะสำหรับใครที่อยากได้แต่งครบก็ไปคันเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความแบบว่าเอ้ยเรียบๆแต่ดูดีก็คันนี้เลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานทั้ง 4 เส้นแล้วค่ะ แต่ยางนุ่นเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ เป็นของ D-Stone นะคะ ยางเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เพิ่งเปลี่ยนสดๆร้อนๆแต่ไปที่ยางร้อนเลยบอกเลยเพราะว่าอะไร มันเพิ่งเปลี่ยนมา มันเพิ่งเปลี่ยนมาพี่ๆ มันเพิ่งเปลี่ยนมาเลยต้องเอาไปนะ คิ้วกันสาดประตูคันนี้มีให้นะ บันไดข้างมีให้ครบพร้อม ใครอยากได้บอกเลยต้องรีบจัดคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าติดฟิล์มให้รอบคัน คันนี้เป็นเบาะหนังแล้วด้วยจ้า เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีขาวแล้วเบาะหนังเขาแบบตึงๆเต่งๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยขาดจ้ะดูดีๆเลยนะคะเบาะสวยสวยแวบเงาวับเลยค่ะ ขัดเงาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทางด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่เสียบชาร์จ USB ไม่ได้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนตรงนี้เลยนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะเสียบง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ CD ให้นะคะ ปรับอะไรปุ่มกดซ้ายขวาอยู่ตรงนี้ค่ะ ระบบ Passenger คู่หน้าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ นาฬิกาและวันที่ดิจิตอลดูง่ายๆนะคะ เรืองแสงในที่มืด คันนี้เป็นเกียร์ออโต้จ้า คันนี้เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้เบาะหนังนะคะ ใครอยากได้เกียร์ออโต้ต้องจัดคันนี้เลยนะ Prerunner คันนี้สวยมากๆ แต่คันนี้ที่สำคัญคันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนสำหรับใครที่ขับรถถนัดขับรถเก่งถอยรถเก่ง ไม่ต้องใช้กล้องหลังค่ะ จัดไปค่ะคันนี้ตัว E เช่นเดียวกัน แต่คันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังนะคะ คันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังและเป็นปี 2019 สี silver เป็นเกียร์ออโต้อยากขายความเป็นเกียร์ออโต้ของเขาและราคาเขาถูกลงมากว่าคันเมื่อกี้นะ คันนี้ราคาถูกลงมาอีกนะ เป็นสี silver จัดไปจ้ะถ้าใครชอบชอบก็จัดประหยัดทำไมท่องคำนี้ไว้รีบออกรถไปเพื่อใช้งานได้เลยนะคะ ยิ่งหน้าฝนจะหน้าหนาวจะเข้าปีใหม่เนี่ยยิ่งต้องมีรถไปใช้งานเลย คันนี้ราคาดีๆ ไม่แตะ 600,000 580,000 บาท เท่านั้นค่ะ เกียร์ออโต้ 580,000 บาท จัดไปจ้ะ กับคันสุดท้ายนะคะ 4 ประตูตัวเตี้ย ตัวสูงพูดมาเยอะแล้วพูดตัวเตี้ยบ้างคันนี้เป็นสีขาวจั๊วเลยเป็น Toyota Revo 4 ประตูเครื่อง 2.4 ตัว Z Edition ปี 65 ค่ะ 41,810 กิโลเมตรเครื่องยนต์ดีเซล 2,393 cc หรือ 2,400 นั่นแหละกระจังหน้าเขาก็สวยๆเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นปีใหม่ๆปี 65 นะกระจังหน้าเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมสีดำตัดกับสี silver อย่างนี้ไฟตกแต่งชอบความตกแต่งไฟที่มันเป็นตุ่มไฟแบบนี้ มันดูแบบ ดูมีอะไรดูไม่ธรรมดาดูเก๋ดูดีดูแบบ ดูมันเข้ากับคนที่มี taste มีสไตล์พี่คนไหนมี taste มีสไตล์แล้วรู้สึกว่าตัวเองดูดีไม่แพ้ใครจัดไปจากคันนี้นะคะสีขาวตัวแม็กสีดำแล้วก็มีดุมล้อ มีตรงกลางอ่ะสีน้ำเงินนะก็ตรงวงล้อสีน้ำเงินโอ้โหเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสีขาวแล้วมีสีชัดๆสีเด่นๆมาตัดคือมันโอเคมากคันนี้เปลี่ยนแม็กให้ใหม่แล้วทั้ง4เส้นสำหรับใครอยากแต่งรถนะสายแต่งสายซิ่งรับไปเลยจ้า เปิดเข้ามาข้างในนะคะคันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เช่นเดียวกันนะคะเป็นมีลายริ้วๆในตัวเป็นสีเงินเงินลอยออกมาเลยอยากให้เห็นของจริงมากมาจับคือเบาะแบบหอมมากแล้วเบาะคือแบบว่า สวยมากสวยจริงๆถ้าแบบเป็นผู้หญิงก็คือ Miss Universe เลยเบาะสวยมากๆจริงๆนะคะแล้วก็พวงมาลัยซ้ายขวาเป็นแบบ multifunction ให้แล้วนะคะทั้งด้านซ้ายและขวาโทรเข้าโทรออกระบบบลูทูธรองรับหมด USB ปรับเสียงลดเสียงได้หมดหน้าจอ touch screen ใหญ่ๆนะคะระบบ Passenger คู่หน้า วันที่และเวลาดิจิตอลนะแล้วก็ข้างล่างเสียบชาร์จ USB ได้ด้วยนะคะ มันมีเสียบชาร์จ USB ได้แล้วก็ปรับแอร์ได้แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ manual นี่เรายกภาระให้ลูกค้าในการหาใช่ไหมไม่ถ้ามาลูกค้าหาไม่เจอลูกค้าก็ถามเราได้นะถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่รู้เสียบชาร์จ USB ตรงไหน พอดีมันมืดอะเรารู้สึกว่าเราต้องหาให้ตอนที่ลูกค้ามานะลูกค้าหาได้ลูกค้าเก่งกว่านุ่นเชื่อเลยคันนี้นะคะค้ำท้ายไม่ได้เป็นเหมือนคันอื่นๆคันนี้ค้ำท้ายแต่งมาแล้วค่ะค้ำท้ายสวยๆแต่งมาให้แล้วนะคะใครอยากได้ค้ำท้ายสวยๆแบบนี้ต้องจัดคันนี้ไปนะ Toyota Revo 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะไม่มีกล้องถอยหลังแต่มีค้ำท้ายมีแม็กแต่งให้แล้วสำหรับสายแต่งสายซิ่งสายอยากจะเอาไปอวดสาวนะสายไปรับสาวไปส่งสาวคันนี้ตอบโจทย์จาก Z Edition คันนี้ต้องเอาไปนะคะอยากให้พี่ๆมีรถใช้ให้ทันปีใหม่นี้พูดไม่หายใจเลยพี่ๆพูดแบบอยากให้พี่ๆรู้ว่ามันสวยมันดีมันเก๋มันกูดจริงๆนะคะพี่ๆคันนี้ให้ราคาเพียง 570,000 บาทค่ะ 570,000 บาทพี่ๆบอกเลยคันที่เอามาเปิดวันนี้นะคะทั้ง Rocco ทั้ง4ประตูตัวมิดนะคะทั้ง4ประตูตัว Z Edition แล้วก็ทั้ง4ประตูตัวเตี้ยทั้งหมดนี้นะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจต้องรีบโทรเข้ามาที่ 885 8495 ค่ะ หรือว่า Line นะคะ KNGC 888 ค่ะ นุ่นมีทั้งหมดหลายสาขาเหมือนกัน มีกาฬสินธุ์2สาขานะคะ ตรงข้ามไทยวัสดุ 1 ที่ ข้างโตโยต้ากาฬสินธุ์1ที่ ที่ขอนแก่น 2 สาขาค่ะมะลิวันและบ้านสะอาด มีบ้านไผ่มหาสารคาม101พี่ๆสะดวกสาขาไหนเข้าไปสาขานั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ present รถที่อยากให้พี่ๆดูหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ present รถราคาถูกกว่านี้ รถเก๋งหรือรถแบบไหนพี่ๆสามารถเม้นเข้ามาข้างล่างตรงใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวถ้านุ่นอ่านคอมเมนต์แล้ว ครั้งหน้านุ่นจะได้นำมาปรับมาทำรถต่างๆ ที่พี่ๆชอบที่พี่ๆอยากดูให้พี่ๆดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามมาจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ